สวัสดีครับ
เก็บแต่ขยะมาเท่านั้นล่ะ ให้มันนอนก็ได้ให้มันนอนแล้ว อ้อมหลังนี่เลย อ้อมหลัง ก็เราเก็บขยะ
พามาหนุ่มดอกงายาวครับ
มันนอนอยู่พี่แต่โซ่มันตึงเมื่อกี้น่ะ
ให้มันถอยมัน ให้เข้าข้างขวาก็ได้
ตอนนี้กำลังจะ เข้าไปอาบน้ำ อยู่พุ่นก็มีงัวอยู่แม่นติ
ว่าให้เจ้า ให้เจ้าเก็บอะไรเล่นไปเจ้าเก็บอะไร เจ้าเข้าไปน่ะ
ให้มาสิเลี้ยงสร้างความเคยชินเลย เขาเออเขาเลยแหลม มาวันแรกนะครับยัง ยังไม่ชินยังไม่คุ้นพื้นที่โอ้แต่ว่างายาวมาก
ถุงมือมาใส่ไว้เลย
ยังไม่เชื่อใจเรา
เชื่อใจผู้ใด
ยังระแวงอยู่ เฮาเฮาเอาตัวอยู่คล้องเขาไปอีกบ่ได้ติ คล้องตาสูเขาไปอีกซื่อๆไหม คล้องล็อกไว้สั้นๆ
มันเต็มมันนอนสร้างเนาะ
โอ้ ง่าไหม งายาวมากก็เขายังไม่คุ้นนะครับผมยังไม่ชิน นี่ กำลังศึกษาดูใจอยู่ยังหวาดระแวงอยู่นะครับเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ ยังหวาดระแวงกันอยู่นะครับตอนนี้ อยู่ในช่วงศึกษาดูใจ เอาเอา โอ้หันมาบุบหนึ่ง
ไปเบนเบนเนาะ หนึ่งเบนเบนไปเออนะไป ไป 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 ไปหน้ากูนะไปอ่ะเออนะไป ไปเออนะไป ไป ไปหนึ่งเลย ไป ไปเหรอ ไปแหละไป ไปหน้าพุ่นไปเออนะไป ไปไป ไปครับ ไปเอา
โอ้งานสุดยอดที่ดีเนาะ
แค่หน้า
แม่น
สั่งงานถอย ห่วยหาหน้าได้ให้ไร
ยังยังยังระแวงอยู่นะครับผม เราส่งเสียงดังยังไม่ได้เพราะว่าเขาเห็นคนเยอะแล้วก็รู้สึกว่าเขา จะยังระแวงอยู่ แต่ว่าหญ้ามัดบ่หันกินดีดิ เบิดเบิดแล้วบ่หญ้า ต้องขี่ได้แล้วหมื้นี้หาเขากลับบ้านดิ ไปเอาหญ้าโยนกินนี่ เอากินนี่
ลองสั่งให้มันนอนใหม่
นี่ไหมเทิงรถนี่ไหม หญ้าไป เออ โยนให้กินนี่
นอนลง นอนดินอนลง นอน นอนดินอนลง นอน นอนลงเหรอนอนลงเหรอ นอน นอนลง นอนหนึ่งนอน นอนลง นอนนะนอนดิ นอนลงนอน ลงนอนลง นอน นอนลงเออนะนอนลงนอน นอนลงนอน นอนลงนะเออนอนลง ลง นอนลงเหรอนอน หนึ่งนอนลงเหรอนอนแล้ว นอน ลง
นอนละนอนนอนนอน
เออนะนอนลงนอน นอนลงนอนลงลง นอนลงนอนนอนเลยดินอนลง นอนลง นั่งลงเหรอนั่งลงเออนะนั่งลง ลงนั่ง นั่งลง ลง
มีทั้งคนทั้งวัวเนาะ
นั่งลง นั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลง ลงเหรอหนึ่งนอนลง นอนลงเหรอนั่งลงเหรอนั่งลงเหรอเออน่ะนั่งลงลง นั่งลง
จอยโยนให้กินได้จอย โยนให้กินยังมัน
นั่งลงนั่งลง นั่งลง
ระแวงระแวงผมว่าเห็นคนไหลวะ
ไปนี่ไง ไปเอา สร้างยุ่งกัน
คนไหล
ฮะ ไปส่งอีเมอยู่ไปไปบ้านของเรือ
อยู่ในช่วงศึกษาดูใจอยู่นะครับ เขายังไม่ไม่ยอมนอนนะครับ ขนาดควานสั่งเขาก็ยังไม่นอน เพราะว่าเขา เพิ่งมาถึงแล้วก็ดูจาก อาการแล้วน่าจะ ยังหวาดระแวง เขาไม่เคยเห็นคนเยอะนะครับ ญี่ปุ่นคนไหลสิบ่จอย ญี่ปุ่นคนไหลสิบ่
โอ้ยเราไม่ได้ไป ข้าเก็บหน้า
ว่าจะเอาไปลงน้ำนะครับ ไปอาบน้ำ หล่อมากเลย ครับผมวันนี้รู้สึกว่า พ่อพายนี้จะยังไม่ยอมนอนให้ขึ้นไปอาบน้ำนะครับ ก็ต้อง รอดูวันพรุ่งนี้มาศึกษาดูใจกันใหม่นะครับ ว่าเขาจะ ทำแบบไหนต่อไปนะครับปรึกษากันก่อนว่า ตามที่ผมดูจากการวันนี้แล้ว พ่อพายนี้ยังหวาดระแวงพื้นที่ใหม่ครับ ยังไม่ยอมนอน ให้ควานขึ้น หรือว่าให้ควานคนเลี้ยงใหม่ขึ้นนะครับ ระแวงคนด้วย ระแวงวัว ระแวงหมานะครับ เยอะ นี่ก็ยังไม่ยอมนอน ก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูว่า จะให้ขึ้นไหม จะยอมนอนไหม แล้วเราก็จะ ค่อยพาพ่อพายนี้ไปหาที่ร่มนะครับ ไปหาร่มอยู่ พอวันนี้ผมก็พา นะครับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านมาชมความหล่อ ของพ่อพายงายาว เห็นไหมครับ ยังระแวงอยู่ เห็นหมามาก็ยังระแวง พอเดี๋ยวคนเจ๊กจะพามา ดูบ่อยๆนะครับแม่แม่ขอฝากเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม ให้กับช่องของพ่อใหญ่ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ